สวัสดีนักศึกษาทุกคน สำหรับคลิปนี้เป็นขั้นตอนของการติดตั้ง JCE editor ซึ่งก็คือกลุ่มเครื่องมือตรงนี้นะคะ จะอยู่ในหมวดหมู่ของ Plugin โดยคุณสมบัติจะเป็นตัวช่วยในการออกแบบข้อมูลในหน้าเว็บไซต์ ส่วนของ Article และ module ค่ะ ซึ่งตอนนี้เครื่องมือในการออกแบบ Article และ module ของเราจะมีอยู่เท่านี้นะคะ นักศึกษาจะเห็นว่ากลุ่มของเครื่องมือที่จะช่วยในการออกแบบนั้นมีน้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะต้องทำการติดตั้ง JCE editor เพิ่มเข้ามาช่วยในการออกแบบข้อมูลค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่นักศึกษาจะทำการติดตั้ง JCE editor ให้นักศึกษาทำการดาวน์โหลดไฟล์ JCE editor มาเก็บไว้ที่เครื่องของนักศึกษาก่อนนะคะ หลังจากที่นักศึกษาโหลดไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักศึกษาคลิกที่เมนู Extension ค่ะ แล้วเลือกที่เมนู Extension Manager นะคะ เพื่อทำการติดตั้งไฟล์ JCE editor เข้ามาค่ะ แล้วคลิกที่ปุ่ม Choose File ค่ะ จากนั้นให้นักศึกษาทำการเลือกไฟล์ที่ได้ดาวน์โหลดไว้นะคะ ในที่นี้คือไฟล์นี้นะคะ JCE editor เมื่อนักศึกษาทำการเลือกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิกที่ปุ่ม Open ค่ะ ชื่อไฟล์ก็จะแสดงตรงนี้นะคะ จากนั้นให้นักศึกษาคลิกที่ปุ่ม Upload and Install ค่ะ ตรงนี้จะมีข้อความแจ้งว่าได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้นักศึกษาไปทำการเปิดใช้งาน JCE editor กันค่ะ ให้นักศึกษาคลิกที่เมนู Site ค่ะ จากนั้นเลือกที่เมนู Global Configuration นะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้นะคะ ให้นักศึกษาเลือกใช้เครื่องมือ JCE editor นะคะ ตรงส่วนของ Default Editor นะคะ โดยคลิกเลือกจากตรงนี้ค่ะ นักศึกษาจะเห็นตัวที่เราได้ทำการติดตั้งเพิ่มเข้ามานะคะ ชื่อว่า Editor JCE ค่ะ ให้นักศึกษาเลือกตัวนี้เลยนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนักศึกษาคลิกที่ปุ่ม Save and Close ได้เลยค่ะ ก็จะกลับมาสู่หน้าต่างนี้นะคะ ทีนี้นักศึกษาสามารถเข้าไปดูได้ว่ากลุ่มของเครื่องมือได้เปิดใช้งานแล้วหรือยังนะคะ โดยที่นักศึกษาคลิกที่ Article Manager นะคะ จากนั้นนักศึกษาคลิกที่ New ค่ะ นักศึกษาจะสังเกตเห็นว่ากลุ่มของเครื่องมือ Editor ได้ทำการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตัวเดิมของนักศึกษาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับขั้นตอนของการติดตั้ง JCE Editor ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากนักศึกษาติดตามสำหรับคลิปต่อไปในการสร้าง Article และเมนูต่างๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ